เฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นด้วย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 อ่าเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้
อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งลูกยัง
เอ้า
ต่อต่อต่อครับครับเต้นด้วยรางวัลสวยมีเยอะผู้จัดการมีรางวัลเยอะแยะรางวัลพิเศษก็มีเต้นด้วยหนูเต้นด้วยลูก เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูกจัดมาจัดมา เดี๋ยว ถอยถอยออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้ลูกนะ เต้นด้วยครับเต้นด้วยจะมีรางวัลพิเศษให้ครับกับท่านผู้จัดการนิติสองเราผู้จัดการใจดีนะครับวันนี้อ่าเต้นด้วยลูก ชะชะชะเอ้าชะชะ
เต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยครับ
ชะ รำด้วยลูกอ่ะ ชะ ชะ เร็วชะชะ ชะชะ ชะ นั่งเลยนะโอ้ยไม่ทันเลยลูกเอารางวัล
ของขวัญเราของขวัญ อ่ะลุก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 
อันนี้นั่งก่อนไปรางวัลลูก
ออกไปสองตัวอ่ะลุก ลุกลุก เดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้เอารางวัลพิเศษจาก
แจกฟรีครับแจกฟรีครับคุณเจนเงินวันนี้ครับ เอาไปรางวัลลูกไปรางวัลไปรางวัลทีนี้นะ เอาออกลุกลุกก่อนลูกลุกเหลือตัวเดียว เดียวตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอารางวัลพิเศษให้อ้วนด้วยนะผมชอบมันเต้น
อ่าร
ไป
างวัลพิเศษมีรางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษอีกไป แน่แน่จริงจิกตาสิวะอ่า
ไอ้อ้วนบ้างไอ้อ้วน
ไป สามคนเอาไปสามคนเลยเอาเก้าอี้มาตั้งเก้าอี้ตั้งเหมือนเดิมไปเอารางวัลลูกเอารางวัลเอารางวัลนี้อ้วนได้อ้วนได้พิเศษโอเค
ไอ้อ้วนมันไวว่ะไอ้อ้วนมันไว ไปเล่นนะเออ
ต่อต่อ
กรุณาเขาบอกมากรุณาอย่ากระโดดแรงเดี๋ยวเอวหักนะครับเก้าอี้ก็หักด้วย
เดี๋ยวให้น้องคนนี้ด้วยนะรางวัลพิเศษอ่ะ
โอ้ ชะชะ
ว้าย
โอ้
โดนนี้ไม่ได้แล้ว หลุดหลุดเอารางวัลเลย เดี๋ยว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 ขอถามน้องคนนี้หน่อยอายุเท่าไหร่นะครับ หกสิบอ้าวไปเอาไปออกสองตัวสองตัวสองตัว เนี่ยถ้านกหวีดหายทำยังไงเนี่ยเต้นทั้งวันเลยเนี่ย โอ้ยน้องกระต่าย น้องกระต่ายโดน
ครับ ช่วงนี้ก็ให้เวลาทางเล่นเกมอีกสิบนาทีนะครับสิบนาทีนะครับเพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยไปแล้วนะครับพอเล่น
เลยลูกออกเลย ไหนอ่ะอีกใบนึงใช่ไหมอ๋อมีสองใบเอา
อ่าไปกี่คน
รางวัลรับรางวัลโอเคนั่งนั่งอย่านั่งอย่าเพิ่งคนที่นั่งเอาลุกลุกลุกขึ้นลุกขึ้นเออ เรา อ่าอ่าให้ทั้งคู่อนุญาตอ่ะเอาทั้งคู่เลยลำบากใจนั่งพร้อมกัน นั่งพร้อมกันอ่ะเอาออกอ่ะลุก เอาเพลงต่อ เต้นหน่อยเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยเต้นหน่อย
อ้าว
ออกออกมาลูก
น้องอ้วนน้องอ้วนไปทับน้องแบน
รับรางวัล น้องผู้หญิงได้น้องผู้หญิงได้โอเค อยู่กับลุงอยู่กับลุงเดี๋ยวรับรางวัล มีอีกไหมมีไหมเต้นไหมยังมีอีกยังมีอีกรอบหนึ่งอ่ะยังมีอีกรอบหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อีกรอบเดียวพอโอเคลูกอ่ะจะได้ครบกันทุกคนอ่ะจับเก้าอี้ เลยมา
อันนี้ นิติสามกับ สามก็ไหนนะครับ
เดินมาก่อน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 
เหลือรางวัลเดียวแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับขอเสียงเพลง
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่นี่อยากมันมาอยู่มาอยู่ฝั่งนี้อยากมันน่ะ เต้นด้วยเต้นด้วยใครไม่เต้นไม่ให้รางวัลนะเต้นด้วยเต้นด้วย โอ้ยอ้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนลงไปอยู่
รางวัลรับรางวัล
อยู่ข้างล่างแล้ว
รู้เลยลูกรับรางวัล
รับรางวัลรับรางวัล
รู้เลยลูก
อ่านิติสามนิติสี่จบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวไปเอารางวัลใหญ่ก่อน
ชา ชายัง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 ไม่ฟังเสียงนกหวีดลูกฟังเสียงนกหวีด ชา ชา
ยัง
ยัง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 เอานั่ง
อ้า
โอ้ไปรับรางวัลลูกรับรางวัลมันนี่ลูกเอออ่าอ่าอ่า
ว
เก้าเจ็ดครับสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ดนับหนึ่ง นับสองนู่นนู่นนู่นแป๊บหนึ่งอยู่ไหน
ตามมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ไม่มีไม่มีใช่ไหม เก้า เอายกมือแล้วนะครับโอ้โห
แล้วมาแล้ว มาแล้วเอาเอาเบอร์มาด้วยลูกเอาเบอร์มาด้วยข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าเลยอ่าขยับข้างหน้าเลย
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อ่าขอทางหน่อยขอทาง
สี่เจ็ดเก้า ถูกต้องครับเอาต่อต่อเลยครับต่อเลยครับอะไรครับ เอาตุ๊กตาหมี
อ่าตุ๊กตา
ให้อิ่มท้องนะครับ ทานทานไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้เราก็ดีใจนะครับที่เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ครับพี่แมวถ่ายรูปบนเวทีหน่อยครับ
นะ